สวัสดีครับมื้อนี้สิมารีวิว กะชิม ของหวานมันม่วง ครับเนี่ย ซื้อจากตลาดแถวไอ้ นี่ล่ะแถว แยกหัวกระบือนี่ล่ะมันเซเว่นนี่ล่ะ ซอยห้าสิบเก้าแยกสองแยกสามนี่ล่ะแถวแถวโรงงานไอ้ แกโกโกแกนั่นล่ะครับ มีอยู่เจ้าหนึ่งเพิ่นสิขายตอนกลางตอนแลงของหวานถุงละสิบบาทบ่แพง คันผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเพิ่นได้เด้อ ก็สิชิมให้เบิ่งซะก่อนว่ามัน รสชาติ สิเป็นจั่งใดว่าซั่นเถาะ อ้าว ใส่ได้ครับ บ่หวาน บ่หวานจนเกินไป ออกรสกลางๆกำลังพอดี บ่ต้องย้านเป็น เบาหวานหรือผู้ใดเป็นเบาหวานอยู่ก็บ่ต้องย้านว่าบ่ว่าสิเบาหวานขึ้น มันบ่คือเจ้าอื่น คันเจ้าอื่นน่ะโอ๊ยว่าแม่นลดน้ำตาลขวมใส่ว่าซั่นเถาะ ใส่คักใส่แหน่ก็บ่ดีเด้อครับน้ำตาลนี่ครับ กินได้ก็ พยายามลดได้ก็ลดครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ